ฮัลโหล1 2 3 1 2 3ฮัลโหลฮัลโหล วัยรุ่นได้ยินกันหรือเปล่า โอเคนะครับทุกคน ผู้อยู่กับผมเฟรมนะครับ วันนี้ผมจะมา ประกาศข่าวให้กับทุกคนนะครับ ว่า ตอนนี้นะครับ ช่องเราก็ กำลังจะมี Discord กันแล้ว เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ไว้ท้ายคลิปนะครับผม โอเค เรามาเข้าประเด็นที่ 2 กันเลย ประเด็นหนัก คอมผมพังนะครับ ใช่ครับ คอมผมพัง ซึ่ง ผมก็ทำคลิปไม่ได้นั่นเอง ระหว่างที่คอมผมพังนั้น ผมก็ ขอให้คอมมันเสร็จไวๆนะครับ แล้วก็สิ่งที่ผมทำรอก็คงจะเป็นแบบว่าอย่างเงี้ยนะ
Thẹn thùng nhìn em quay gót đi mãi, anh đứng chết lặng trong mưa. Dù rằng bên em đã có ai, nhưng nơi đây anh vẫn còn chờ.
นั่นแหละครับ ก็ เอาเป็นว่า ฝากอดใจรอผมกันอีกนิดนึงนะฮะ เดี๋ยวผมจะรีบกลับมาทำไกด์ ABA ต่อนะครับ เดี๋ยวตัวจะเป็นตัวอะไรต่อไปก็ลุ้นๆกันนะครับผม เจอกันใหม่นะครับ บ๊ายบาย เข้าดิสมาคุยกันได้เด้อ
Maybe you could fly my kite, babe.